หยิบมาหยิบมา
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สถาบันวิทยาสิริเมธีหรือ VISTEC สถาบันการศึกษาที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยรุ่นใหม่ ผ่านการเรียนการสอนแบบบูรณาการวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อขับเคลื่อนและสร้างสรรค์งานวิจัยด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้ก้าวสู่มาตรฐานชั้นนำระดับโลก ปัจจุบันเทคโนโลยีหุ่นยนต์หรือ Robotics Technology ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมประเภทต่างๆทั่วโลก เริ่มตั้งแต่ธุรกิจ SME เช่นสินค้าเกษตรแปรรูป ร้านอาหาร โรงงานเฟอร์นิเจอร์ และชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เน้นการผลิตซ้ำในจำนวนมาก หรือจะอัพขนาดเป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง ที่มีการลงทุนมูลค่ามหาศาลสิ่งเหล่านี้ส่งผลให้การนำเข้าเทคโนโลยีหุ่นยนต์เติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นให้ผู้ประกอบการไทยส่วนใหญ่ กล้าตัดสินใจติดตั้ง robot ในโรงงาน เพื่อดูแลควบคุมสายการผลิตแทนแรงงานมนุษย์ ในช่วงเวลาที่จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มมากขึ้น อันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ภาคอุตสาหกรรมขาดแคลนแรงงานในสายการผลิตไป นักวิจัยด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ของ VISTEC ตระหนักถึงบทบาทสำคัญในการวิจัยพัฒนาต่อยอด องค์ความรู้พื้นฐานของการสร้างหุ่นยนต์ เพื่อตอบโจทย์การทำงานของมนุษย์ สู่เป้าหมายการปลดล็อกประเทศไทย จากเดิมที่เป็นผู้ใช้เทคโนโลยี สู่การเป็นผู้พัฒนา และเป็นผู้นำเทคโนโลยีหุ่นยนต์แบบใหม่ที่มีความเฉลียวฉลาดคล้ายกับสิ่งมีชีวิต
แมวเนี่ยมันใช้ประสาทสัมผัสทางด้านการมองเห็นเนี่ยในการจดจำสิ่งกีดขวางเหล่านั้น แล้วทำการเก็บบันทึกลงไปใน หน่วยความจำระยะสั้นหรือที่เราเรียกกันว่า short term memory นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแมวมันก็จะทำการปล่อยสัญญาณเหล่านั้นออกมาในระยะเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมเนี่ยทำให้แมวเนี่ยมันสามารถข้ามสิ่งกีดขวางเหล่านั้นได้โดยที่ขาไม่ชนเลย เราก็เอาองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการสร้างโครงข่ายประสาทเทียม หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินกันว่า artificial neural network นะครับ เพื่อใช้ในการควบคุมหุ่นยนต์เนี่ยให้หุ่นยนต์สามารถก้าวข้ามสิ่งกีดขวางได้โดยที่ ขาของหุ่นยนต์เนี่ยมันไม่ชนกับสิ่งกีดขวาง การก้าวข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ยเราก็ประยุกต์ใช้กับระบบการปรับขาอื่นๆของหุ่นยนต์ได้ เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยเดินผ่านพื้นที่ที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นได้ครับ
จุดเด่นของ 6 ขาหรือ 8 ขาเนี่ยมันก็จะมีความเสถียรในการเดิน เพราะว่ามันมีขาเยอะ มันก็เลยแบบ support ตัวมันได้ง่าย จุดเด่นคือมันสามารถที่จะเดินไปในพื้นผิวที่มีความซับซ้อนได้ ยกตัวอย่างเช่น พื้นผิวขรุขระหรือปีนขึ้นสิ่งกีดขวางได้ หรือความพิเศษของตัวนี้อีกอย่างคือเราให้มันเนี่ยไปเดินในท่อ แล้วก็ให้มันสามารถที่จะเดินจากท่อใหญ่ไปท่อเล็ก หรือท่อเล็กไปท่อใหญ่ได้ ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์ในการสำรวจความเสียหายของท่อ
ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์หนอนที่เดินอยู่บนท่อนะครับใช้ในการสำรวจท่อเป็นท่อถังเช่นพวกท่อส่งแก๊สอะไรเงี้ยนะครับซึ่งในตอนนี้ก็คือเท้าของตัวนี้เราจะเปลี่ยนจากเป็นเท้าเหมือนแมลงปกติจะเปลี่ยนเป็นเท้าที่เป็นแม่เหล็กครับซึ่งใช้ในการที่จะปีนที่เป็นท่อเหล็กหรือว่าพื้นผิวที่เป็นเหล็กแทนนะครับผมซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะมีงานวิจัยต่อยอดเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าพื้นผิวเนี่ยมันไม่ใช่เหล็ก จะทำยังไง เราจะใช้ material ตัวไหนในการทำให้หุ่นยนต์เนี่ยปีนได้ทุกพื้นผิวเช่นท่อพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยครับที่ทดสอบผลค่อนข้างโอเคครับก็คือสามารถที่จะเดินบนท่อแนวนอนได้ครับสามารถปีนขึ้นท่อแนวตั้งได้ครับผมแล้วก็สามารถที่จะข้ามแฟลงอะไรอย่างนี้ได้ครับซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดบ้างก็คือเช่นแบบขาที่มันมาจากแมลงครับมันก็เลยจะไม่หักตรงกลางเหมือนหนอนก็เลยทำให้มันไม่สามารถข้ามแฟลงที่มีขนาดใหญ่ๆได้ครับหรือว่าการที่จะแบบท่อที่เล็กเกินอะไรเงี้ยก็ จะปีนไม่ได้ครับก็จะมีท่อไซส์ขนาดเนี้ยจนถึงใหญ่มากๆได้
หุ่นยนต์บริการประเภทนี้น่าจะเข้าใกล้การใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์มากที่สุด โดยการให้บริการเสิร์ฟน้ำและอาหาร สั่งการด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติ มีระบบเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิด ทำให้สามารถค้นหาตำแหน่งลูกค้าได้อย่างแม่นยำ ซึ่งได้มีการทดลองใช้ในร้านคาเฟ่อเมซอนสาขา VISTEC
มันเป็นกึ่งอัตโนมัติครับใช้คำว่าอย่างนี้กึ่งอัตโนมัติก็คือ อย่างแรกคือหุ่นยนต์เนี่ยจะทำการเสิร์ฟ ทุกอย่างเนี่ยเป็นอัตโนมัติหมดแต่ทีนี้ ในการที่จะมาระบุว่าเฮ้ยเราต้องการเสิร์ฟลูกค้าคนนี้ลูกค้าคนนั้นคนนี้ มนุษย์ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องบอกตรงนี้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น Machine Learning ทั่วไปเนี่ยเราจะต้องเอารูปภาพเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านเนี่ยมาเพื่อให้หุ่นเรียนรู้แค่คนคนเดียวแต่งานของเราก็คือให้พนักงานเสิร์ฟเนี่ย คลิกเลือกได้เลยว่าจะเอาคนไหนคนนี้ หุ่นยนต์ก็จะมี interact กับมนุษย์เนี่ยแค่ประมาณ2ครั้ง3ครั้งปุ๊บเขาก็สามารถจดจำแล้วก็ไปเสิร์ฟได้ที่เหลือก็จะเป็นอัตโนมัติประมาณนี้ครับ
ก่อนจะไปติดตามความคืบหน้าของ Smart Exoskeleton Robot โครงการวิจัยและพัฒนาระบบอัจฉริยะของหุ่นยนต์ระยางล่างภายนอก มาทำความรู้จัก Venom ผลงานวิจัยชิ้นส่วนหุ่นยนต์ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งกับการเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะของหุ่นยนต์บนพื้นผิวต่างๆ หรือเป็น slope ในระดับองศาความชันที่แตกต่างกัน
เราจะเห็นว่ามันไม่เป็นของแข็งครับ มันเป็นพื้นมันเป็นปุ่ม ซึ่งไอ้ปุ่มพวกนี้มันมีหน้าที่ของมันอยู่แล้ว มันสามารถรับแรงรับโหลดได้ มันสามารถช่วยลดแรงเสียดทานที่ทำให้เกิดความร้อนได้ อันนี้คือประโยชน์ของงานวิจัยที่เราทำขึ้นมาครับ วัสดุหลักนะครับไอ้ตัวนี้มันจะเป็นซิลิโคนครับ แต่ว่าส่วนผสมอื่นก็ สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้เพราะมันหลายอย่างอยู่ครับ
การวิจัยที่เกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยมันต้องมีการขอจริยธรรมหรือเรียกว่า ethic ในการทดลอง แล้วมันก็ต้องระบุจำนวนว่าคนที่ทำ subject ที่ทำการทดลองเนี่ยประมาณกลุ่มประมาณไหน สิ่งที่ผมทำไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้อย่างที่บอกไปคือเรา test กับ subject ที่แค่1หรือ2คน หรือเป็น in house ก่อนก็คือเป็นตัวผมกับตัวน้องๆในทีม แล้วก็ดูว่าผลเป็นยังไง ผมก็ไม่ได้บอกได้เลยว่าโอ้มันดีมากเพราะว่า subject ของเราเนี่ยจะเป็นแค่ n เท่ากับ 1 2 หรือ 3 คนเท่านั้นยังไม่ได้ถึง n เท่ากับ 10 หรือ n ที่มี meaningful ทางด้าน stat ในเบื้องต้นเนี่ยมีความน่าพอใจ เพราะว่า เรามีการ filing ตัว อัลกอริทึมนี้ในขอ filing ตัว patent ไปแล้ว ก็เราก็มีความมั่นใจระดับหนึ่งว่าอัลกอริทึมที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่ง แล้วก็มีประโยชน์ที่จะต่อยอดไปในอนาคตได้กับทางการแพทย์
งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เหล่านี้ ยังคงเปิดกว้างสำหรับนักเรียนและนักศึกษา คนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจ และพร้อมที่จะก้าวไปสู่อีกหนึ่งบทพิสูจน์ ที่ช่วยสร้างสรรค์ผลงานความสำเร็จ อันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ตลอดจนการตอบโจทย์ของปัญหาและอุปสรรคให้แก่มนุษยชาติ กับการศึกษาวิจัยขั้นสูงที่สถาบันวิทยาสิริเมธีหรือ VISTEC